สวัสดีเพื่อนครับผมวันนี้ ก็เป็นคลิปพิเศษนะครับผม ผมจะมาเตือนภัยใน Steam กันนะครับ ก็ เพิ่งโดนไปสดๆเลยปีใหม่นี้ โอเค เราจะมา เตือนบุคคลอันตรายตอนนี้นะครับผมโอเค คนนี้เลยครับผมอีวา ชื่อนี้เลยนะครับอีวา ก็คือผมโดนโกงจากคนนี้ไป เมื่อไม่นานวันนี้เองก็คือปีใหม่เนี้ย โหแบบว่าเจ็บใจมากนะครับผมก็เลยต้องการทำคลิปเตือนภัย เอาง่ายๆประจานว่างั้นแหละก็ มาดูกันครับว่ามันเป็นเหตุเกิดเพราะอะไรยังไง โอเคนี่ก็เป็นหน้าของคนที่โกงผมนะครับผมอีวา ก็คือมาปลอมชื่อเป็นชื่อ R Air นะครับผม ก็อาจจะปลอมได้หลายชื่อนั่นแหละ ผมโดนไปชื่อว่าแอร์ โอเคก็นี่ครับนี่เกมเต็มเลยนะครับผมก็ไอเกมพวกนี้มันได้มาจากเงินที่เรา โดนโกงไปเนี่ยโอ้โหเสียดายมาก โอเคนะผมก็ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ทาง Steam ด้านล่างนะครับผม ล่างคลิปโอเค โอเค นี่เป็นหน้าเพจนะครับผมโอเค เราจะไปดูเหตุการณ์กันนี่คือกระทู้ของคุณไทยทูแฮกนะครับผม เขาก็เล่าว่าไอคนเนี้ยเหมือนจะมาหลอก ลองไปอ่านได้นะครับเดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ นี่ครับก็มันจะเป็นรูปเนี่ย โอเครูปสาวSNSD นะครับผมไม่รู้ว่าวงอะไร ก็ทำเป็นรูปโปรไฟล์อย่างนี้ นี่อย่างนี้เลยนะครับผมก็ I am Eva Master Eva เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้แล้วผม ตามในนี้ก็บอกมาว่า นี่ ผมโดนมาเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงไอ อีวาเนี่ยที่ทักผมมาเป็นผู้หญิง ก็อาจจะเป็นได้หลายรูปแบบผมโดนมาเป็นผู้หญิง โหโดนหลอกเสนียนมาก นี่นะครับผมก็ชื่ออย่างนี้นี่ก็ประวัตินะครับผมที่คนไทยคนนี้ไทยทูแฮกไปสืบมา โอเคเราจะเข้าเรื่องกันเลยว่าที่ผมโดนอะไรยังไง โอเคขั้นแรกเลยไอคนนี้แอดผมมาก่อน ก็คือเหมือนจะมาจากกลุ่มใน Steam ที่ผมเคยอยู่ แล้วเขาก็มาทักผมว่าคุยนู่นนี่นั่นสนุกสนานดีนะครับผม ก็มันทำให้เชื่อไปด้วย คุยซะจนเชื่อแล้วเขาบอกว่ามาขายเกม จะขายเกมแบบว่า ในเฉพาะฤดูเทศกาลนะครับผม ลดราคาอะไรเงี้ย โอเคผมก็ จะลองใช้บริการดูว่าจะจริงเปล่าอะไรอย่างนี้ โอเคก็ โอเคผมก็ใช้บริการบอกว่าจะสั่งเกมหนึ่ง โอเคบอกชื่อเกมเลย เดี๋ยวผม search ชื่อเกมก่อนแป๊บนึง โนโนโนทำไมอืดจัง โอ้ Steam ลดราคาเต็มเลย ผมโดนโกงเลยปีใหม่นี้ นี่ครับผม Scribble not Animate นะ Animated Scribble not Unlimited ซึ่งผมจะซื้อมาเล่นเนี่ย แล้วก็มา cast ด้วย โดนไปเลยครับผม นี่ราคา โอเค เข้าเรื่องกันต่อเลย เขา add ผมมาแล้วก็แนะนำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คุยสนุกสนานมาในคราบผู้หญิง โอเค ก็แล้วเขาก็ add ในกลุ่มเพื่อนผมด้วย เนี่ยคุณเอิง คุณเอิง คุณเอ็ม อะไรเงี้ย add มาแล้วก็ติดต่อ เหมือนเขาจะ add เพื่อนคนนึงแล้วก็ add ต่อๆกันไปเรื่อยๆอ่ะ ไอคนชื่อ Eva เนี้ย โอเค ก็ ผมก็ได้สั่งเกมหนึ่งไปก็คือเกมนี้ พอสั่งไปแล้วผม ใช่ มันมีบริการหนึ่งที่คนนี้ร้านนี้เขามีก็คือเหมือนจะซื้อให้ล่วงหน้าก่อน แล้วเราสามารถจ่ายเงินทีหลังได้ ก็คือผม โอ้โห สนใจบริการนี้มากเลยจัดเลย เพราะว่าผมยังเก็บตังค์ไม่ทันไง มันช่วงลดราคา เก็บตังค์ไม่ทันจริงๆอ่ะ ก็เลยขอให้ซื้อล่วงหน้าแล้วผมจะมาจ่ายทีหลัง ตอนนี้จ่ายทีหลังแล้วโดนแล้วจริงๆครับผม ก็เลยมาเตือน โอเค ก็ นี่ผมมีหลักฐานอยู่ เดี๋ยวจะมาเล่าหลักฐานพวกนี้ให้ฟัง ก็คือ แล้วเหตุการณ์ต่อไปก็คือ ก่อนที่ผมจะโดนโกงนะ ผมลากเขามาเข้ากลุ่มไอ้พวกพีทโอเซอะไรอยู่เงี้ย ก็คุยกันสนุกไป แล้วก็ดูเหมือนว่าคุณพีทจะส่งลิงก์มาให้ผม ดูเหมือนว่าพีทจะได้มาจากลิงก์นี้ได้มาจากโฮเซอีกทีนะครับผม ก็คือลิงก์นี้ Thai to Hack ก็มาอ่านแรกๆ โอ้โห คนเดียวกันชัดๆ แล้วผมก็ ไปอีกลิงก์หนึ่ง ไปอีกลิงก์หนึ่ง แป๊บนึงนะ Fab Gamer นะผม Fab Gamer เว็บบอร์ด Fab Gamer ก็เหมือนจะเป็นคนเดียวกันนะครับผมเนี่ย เขาเปลี่ยนชื่อมาหลายครั้งแล้วไอ้คนนี้ Agent 47 โอเค นี่ครับ ปัจจุบันเขาได้ลบคอมเมนต์ผมแล้ว โอเค ผมก็โดนโกงไปตามนั้นแหละ ก็พอ <coughs> ไปรูปแป๊บนึง นี่ครับผม ผมกรอกรหัสให้เลยนะ นี่กรอกไปครับผม กรอกปึ๊บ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  ใบแรกเท่าไหร่ผมก็ตอบไป ตอบไม่ทันไรอะโดนบล็อกซะแล้ว ก็คือโดนบล็อกนะครับผม ครับครับ แป๊บนึงนะแป๊บนึง ทำคลิปอยู่ โอเคก็มาต่อกันนะครับผมก็โดนบล็อกไป ดูเหมือนว่าไม่ใช่ผมคนเดียวที่จะโดนบล็อก ดูเหมือนว่าคนที่เป็นเพื่อนเกี่ยวข้องกับผมก็โดนบล็อกด้วย คุณเอิงก็โดน คุณเอ็มก็โดน โดนบล็อกอะไรประมาณนั้นนะครับผม ประมาณว่าน่าจะเป็นมืออาชีพแล้ว ดูจากการท่าทางพูดแบบว่าตีสนิทแบบเก่งมาก นะครับผมก็ ฝากระวังไว้ด้วยคนอันตรายอย่างนี้ ก็คือต่อไปเราจะมา โอเค พอพวกคุณได้ลิงก์นี้ไปคุณ ก็อย่าไป add มันนะครับผม ก็ฝากพวกคุณ report มันด้วย ซึ่งผมแค้นมากตอนนี้ นี่ครับผมไปที่ Steam มัน กดรายงานละเมิด รายงานการละเมิด กดอันแรกนะครับผม พฤติกรรมไม่เหมาะสม พิมพ์อะไรไปก็ได้ ชี เชเตอร์ แป๊บหนึ่งผมพิมพ์ถูกปะเนี่ย ประมาณนั้นนะครับผมโกงการซื้อขายพิมพ์ไปเป็นภาษาอังกฤษ ก็ฝาก กันแชร์ด้วยนะครับผมจะได้ รู้กันต่อๆกันทั่วนะครับผมว่า มันยังมีคนอันตรายอย่างนี้อยู่ใน Steam พอผมมาต่อเลย ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะเล่าอะไร มัน เนื้อหามันปนกันมั่วแล้วตอนนี้ ก็มาถึงตอนประชุมครั้งนั้น ผมก็ลากเขาเข้ามากลุ่ม แล้วโคเซก็ส่งลิงก์มา แล้วก็ถาม คุณ EVA เนี้ย ดูเหมือนว่าเขาจะ ปฏิเสธคำตอบนะครับผมก็ แล้วเขาก็ออกจากแชทในกลุ่ม Steam นั้น แล้วผมก็ถาม ใช่เรื่องจริงหรือเปล่า แล้วมันเป็นจริงไหมอะไรเงี้ย ก็คือจะได้คำตอบมันเป็นอย่างนี้นะครับผม นี่ ความจริงอะหรอ คือว่า ID เนี้ยไม่ใช่ ID พี่หรอก เป็น ID เพื่อนที่ขายทำงาน เขาให้พี่มาบอกว่าในเนี้ยมี CSGO ตอนนั้นพี่อยากเล่นไง แต่ไม่มีของเถื่อน พี่ยอมรับว่าสมัย เอ้ย โอเค โอเค ตอนนี้ Windows ผมมันเปลี่ยนเป็น อีกอย่างหนึ่งโอเค ช่างมันนะครับผม ข้อเสียของการเปิด Camtasia ถ่าย โอเค มาต่อกันนะครับผม ต่อกัน ผมกลัว Steam พี่จะโดนปิด เนี่ย ใน ไปอ่านในกระทู้ report กันเต็ม ตอนนั้นผมยังเชื่ออยู่ โอเค ตอนนั้นเพื่อนแค่50กว่าๆเอง พี่ก็ add เพื่อนไปเรื่อยๆ จนมีกระทั่ง150นี่แหละ แล้วพี่ไป add ไอคนที่ชื่อไทยดูแฮกเข้าเขา เคยเล่นเคฟด้วยกันอยู่ แล้วพี่ก็อยากได้หุ่นอะ เลยลองขอเขาดู เขาเลยเอา ไอเว็บมาให้ดู พี่เห็นก็อึ้ง เราก็บอกเขาไปว่าไม่ใช่ ID นี้มันไม่ใช่ของเรา เขาให้เรามาแค่นี้แหละ ก็คือก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อเป็น EVA เนี่ยเหมือนจะใช้ชื่ออื่นแล้วก็ใช้ผู้ชายนะผมไปอ่านในกระทู้อื่นเข้ามาเนี่ยใน Fab Gamer Agent เนี่ย ผมก็เลยโอ้โหเชื่อถือเลย เชื่อว่ามันเคยเป็น ID ของคนอื่นก่อนเพราะว่า ในนี้เป็นผู้ชายแต่ว่าพอมาล่าสุดเป็นผู้หญิง โอ้ผมก็งงเลย นี่นะครับผมก็เป็นอย่างนี้เลย เล่าได้แบบว่าโอ้โห น่าเชื่อถือเกินไปแล้ว ซึ่งผมก็เชื่อคนง่ายเนี่ย ข้อเสียเลย และไอ้ที่ทำให้ผมยิ่งเชื่อกันนี้ก็คือ คุณเอิง เดี๋ยวผมให้ดูก่อนแป๊บนึง คุณเอิงคนนี้นะผมใช้บริการของคนนี้แล้วและ ปรากฏว่าเขาก็ส่งเกมมาให้นั่นแหละ ช่วยส่งรหัสบัตรมาด้วยนี่ครับคุณเอิงเขาก็ได้เกมมาแล้วมาจิกเนี่ยครับผม เกมนี้เลย เกมเกี่ยวกับไพ่นี้เลยครับผม คุณเอิงเขาก็ ซื้อจากคนนี้ได้อะผมก็เลยเชื่อยิ่งกว่าเดิมนะครับผมก็เลยใช้บริการซะเลย ไอ้เกมนี้ราคามันลดถูกมาก ต่างกับเกมที่ผมซื้อเลยราคามัน800กว่าบาท ก็ฝากเตือนๆเพื่อนๆนะครับผมให้ระวังคนนี้เอาไว้ เขาจะมาในคราบอะไรไม่รู้ผู้หญิงผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ โอเคก็ขอเตือนไว้ก็ไปช่วยกันกด report ด้วยตามเดิม เนี่ยผม ตอนผมใช้อีกรหัสหนึ่งส่งข้อความไปแล้วล่ะ ส่งข้อความไปหาคนนี้ ไปข่มขู่ ตอนนี้ก็โดนลบไปแล้ว ช่างเกรียนมาก ผมฝากคุณหมายเลข10ให้ส่งข้อความนั้นไปด้วยก็โดนลบอีก ย่ำแย่มากเลย ก็ระวังนะครับมันอาจจะเปลี่ยนชื่อไปนู่นนี่นั่นอีก อันตรายจริงๆคนอย่างนี้ ไงต่อดี เอาเป็นว่าเราจะ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกก็เป็นการเตือนภัย11นาทีแล้วโอเค ผมโหลด To Love Ru แบบบูเลไปแล้วด้วยเดี๋ยวจะไปดู Darkness ก็เป็นอนิเมะแล้วผมอนิเมะ โอเคครับผมก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆพวกท่านดูด้วย โอเค